กฎประหลาด แปด ข้อที่ผมเจอในสวนสนุก ยินดีต้อนรับ สวัสดีคุณผู้โชคร้าย อันดับแรกเราขอแสดงความเสียใจด้วยที่คุณเปิดกระดาษแผ่นนี้ คุณควรที่จะเดินผ่านไปเฉยๆ คุณไม่น่าเปิดมันเลย เมื่อคุณเข้ามาในสวนสนุกแห่งนี้แล้ว คุณควรระวังตัวให้ดี แล้วอย่าทิ้งกระดาษใบนี้เป็นอันขาด มันอาจจะช่วยคุณได้เสมอเมื่อคุณต้องการคุณไม่ต้องกลัว คุณเพียงแค่ทำตามกฎทั้ง แปด ข้อต่อไปนี้ ถ้าคุณยังอยากมีชีวิตที่ดีก่อนออกไป กฎข้อที่หนึ่ง คุณหันไปข้างหน้า ทางซ้ายมือ คุณจะเห็นคุณลุงมีอายุท่านหนึ่ง ยืนจำหน่ายบัตรเข้าสถานที่ เขาจะยืนตรงนั้นอยู่เฉยๆ และก้มหน้า คุณไม่จำเป็นต้องพูดอะไรกับเขา เดินไปตรงหน้าเขาอย่างเงียบเชียบ เขาจะยื่นบัตรให้คุณ คุณรับมันไว้ และก็โค้งตัวขอบคุณเล็กน้อยก่อนจะเดินเข้าสถานที่เมื่อเข้ามาในที่นี่แล้ว คุณห้ามออกเด็ดขาด ย้ำว่าเด็ดขาด จนกว่าจะถึงเวลาที่กำหนด ถึงแม้ว่าเราจะบอกแบบนั้น แต่เท้าของคุณได้เหยียบเข้ามาตั้งแต่คุณหยิบกระดาษแผ่นนี้แล้วล่ะ แต่ไม่ต้องห่วงไปนะ คุณจะปลอดภัย กฎมันไม่ยากและไม่ง่ายหรอก หากคุณพยายามทำมัน คุณก็ทำได้สำเร็จแน่นอน กฎข้อที่สอง คุณห้ามปริปากพูดเด็ดขาด ไม่ว่าจะกรีดร้องหรือในกรณีใดๆ ที่ทำให้เสียงออกมาจากปากของคุณ ห้ามทำเด็ดขาด คุณอาจจะซวยได้แหละนะ จากการกระทำครั้งนี้ กฎข้อที่สาม คุณจะต้องเล่นเครื่องเล่นทุกชนิด มันมีไม่กี่อย่างหรอกนะ สามจุดหนึ่ง ชิงช้าสวรรค์ สามจุดสอง รถไฟเหาะ สามจุดสาม ม้าหมุน สามจุดสี่ ไวกิ้ง สามจุดห้า ตู้ถ่ายรูป คุณต้องเล่นทุกชนิด ถ้าคุณอยากออกไปจากที่นี่ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเวลาที่คุณจะได้ออกไปจากที่นี่อย่างปลอดภัยก็คือเวลาตีสี่สามสิบนาที เวลานี้จะปลอดภัยที่สุด คุณจะออกก่อนเวลาก็ได้ แต่เราจะไม่รับประกันชีวิตของคุณ กฎข้อที่สี่ เวลาสามทุ่มครึ่ง ให้คุณเดินไปนั่งที่เก้าอี้ใดเก้าอี้หนึ่งก็ได้ ขอแค่คุณมีที่นั่งเป็นหลักเป็นแหล่ง และต้องเป็นเก้าอี้ ไม่ใช่โต๊ะหรือพื้น รีบทำก่อนเวลาสามทุ่มสามสิบห้า พอจะมีพวกมันมาละลานคุณได้ พอได้นั่งที่แล้วก็ให้คุณนั่งนิ่งๆ แล้วหลับตาลง คุณอาจจะได้ยินเสียงคนเดิน คนพูดคุย แต่คุณจะฟังมันไม่ออกหรอกนะ ว่าพวกมันคุยอะไรกันบ้าง เพราะมันแทบจะไม่ใช่ภาษา มันเหมือนกับเสียงโหยหวนซะมากกว่า รอจนกว่าจะมีเสียงกระดิ่ง แสดงว่าเวลานี้คือเวลาสี่ทุ่มตรง คุณสามารถลืมตาได้แล้วนะ สี่จุดหนึ่ง ในกรณีที่คุณเผลอลืมตาขึ้นมาก่อนเสียงกระดิ่ง คุณต้องลืมตาแบบนั้นตลอด ถึงแม้ว่าภาพตรงหน้าของคุณ มันจะอุจจาตามากแค่ไหนก็ตาม ห้ามส่งเสียงร้อง เพราะพวกมันจะเห็นคุณ เราบอกไม่ได้ เมื่อพวกมันเห็นคุณแล้ว คุณจะเป็นยังไง เราบอกได้แค่ว่าสภาพของคุณคงดูไม่สวยอย่างแน่นอน เมื่อเสียงกระดิ่งดังขึ้น พวกมันจะค่อยๆหายไปเอง คุณสามารถต่อกฎข้อที่ห้าได้แล้ว กฎข้อที่ห้า เมื่อคุณลืมตาแล้ว จะมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งโผล่ขึ้นมานั่งตรงหน้าคุณ ในตาของมันจะเป็นสีดำ อายุของเด็กคนนั้น ราวๆ สี่ถึงห้า ขวบ คุณต้องปฏิบัติอย่างใจดี อ่อนโยน และยิ้มแย้ม แม้ว่าคุณจะรักเด็กหรือไม่รักเด็กก็ตาม ให้คุณทำเหมือนกับว่าเขาเป็นลูกแท้ๆของคุณ มันจะชวนให้คุณไปเล่นชิงช้าสวรรค์และม้าหมุน คุณต้องไปกับมันและห้ามปฏิเสธ เด็กผู้หญิงคนนี้ให้อะไรไว้คุณก็ต้องรับมันด้วย เด็กคนนี้จะโบกมือลาคุณหลังจากเล่นกับมันเสร็จ มันจะค่อยๆเดินหายไปในความมืด มองให้ดีว่าเด็กคนนี้หายไปแล้วจริงๆ คุณรีบหยิบของที่มันให้มา แล้วก็ทิ้งลงถังขยะซะ เราไม่แนะนำให้คุณเก็บมันไว้ อย่าลืมล่ะ ไม่ว่ามันจะถามอะไรคุณ ให้คุณพยักหน้าอย่างเดียวเท่านั้น ห้ามปริปากพูดเด็ดขาด พวกมันไม่ใช่คน ไม่ใช่สัตว์ แต่คืออมนุษย์ ถ้าคุณผ่านทั้งกฎข้อห้ามาได้แล้ว คุณเก่งมากกฎข้อที่หกและข้อที่แปดจะเริ่มใช้ตั้งแต่เที่ยงคืนตรง เตรียมตัวให้ดีล่ะ กฎข้อที่หก เอาละ กฎข้อนี้อาจจะยากหน่อย คือการที่คุณจะต้องไปเล่นรถไฟเหาะนะนะ ให้คุณเดินเข้าไปหาพนักงานที่ยืนอยู่ รูปร่างของเขาอาจจะไม่น่าดู แต่เขาใจดีนะ ให้คุณสังเกตดูดีๆ ว่าเขามีสร้อยพระอยู่ที่คอหรือเปล่า ถ้ามีแล้วก็จะโชคดีไป เหตุการณ์บนรถไฟเหาะที่เกิดขึ้นกับคุณจะปลอดภัยและไม่มีผู้โดยสารท่านอื่น แต่ถ้าหากเขาไม่มีสร้อยพระแล้วแล้วก็คุณโชคร้ายหน่อยนะ แต่คุณก็ต้องทำตามกฎที่เราบอก แล้วคุณจะปลอดภัย ให้คุณเดินขึ้นไปนั่งบนรถไฟเหาะ เครื่องเล่นจะค่อยๆทำงาน เมื่อคุณเข้าไปนั่ง คุณอาจจะไม่เห็นผู้โดยสารท่านอื่นๆในช่วงแรกแหละนะ แต่ถ้าคาดเข็มขัดนิรภัยเมื่อไหร่แล้วก็คุณจะเห็นพวกมันทันที สภาพของผู้มันอาจจะมาในรูปร่างที่ผิดปกติ บิดเบี้ยว แผลเวอะหวะ ไส้ทะลักออกมาจากพุง อย่าทำท่าทีตกใจหรือหวาดกลัว ถ้ามันยิ่งเห็นคุณกลัว มันจะยิ่งได้ใจ และยิ่งจะทำให้คุณกลัวมากยิ่งขึ้น ให้คุณทำตัวตามปกติ รับรองว่าพวกมันจะทำอะไรกับคุณไม่ได้ ถ้าคุณไม่กลัว เมื่อรถไฟเหาะหยุดลง ให้คุณลงจากรถไฟเหาะทันที ถึงแม้ว่าอาจจะยังไม่ถึงจุดลงล่ะนะ หกจุดหนึ่ง คุณมีเวลาเพียงน้อยนิดที่จะปลีกตัวออกมาจากมัน เพราะว่าเมื่อรถไฟเหาะหยุดสนิท มันจะคืบคลานมาหาคุณ คุณทำให้ตัวเองออกมาจากที่นั่นโดยเร็วที่สุด เป็นการดีที่สุด มันจะตามมาหลอกหลอน และเป็นภาพติดตาคุณไปตลอด ถ้าหากคุณไม่ปฏิบัติตามกฎข้อนี้ กฎข้อที่เจ็ด มาถึงการเล่นไวกิ้งกันแล้ว ให้คุณเดินไปขึ้นที่กลางเรือ กลางเรือก็คือตรงกลางจริงๆล่ะนะ ไม่ติดขอบซ้ายหรือชิดขอบขวา เพราะมันอาจจะมีบางอย่างดึงคุณลงไปได้ เราไม่แนะนำให้คุณนั่งหน้าเรือหรือท้ายเรือ เพราะคุณอาจจะมีอันตรายได้ง่าย เรือจะเริ่มแกว่งไปข้างหน้าและข้างหลังอย่างช้าๆ แม้จะไม่มีใครบังคับก็ตาม ให้คุณนั่งนิ่งๆ จนกว่าเรือจะเริ่มแกว่งแรงขึ้นแรงขึ้น พร้อมกับเสียงหัวเราะข้างหู ให้คุณมองไปข้างหน้า ห้ามหันหลังไปมอง ไม่ว่าเรือจะแกว่งแรง จนคุณจะอ้วกและปวดหัวมากแค่ไหนก็ตาม ให้คุณนิ่งเข้าไว้ เสียงหัวเราะนั้นจะมีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ คุณจะรู้สึกได้ เสียงหัวเราะมันจะทำให้หัวคุณแทบระเบิดเลยละ แล้วเรือก็จะค่อยๆหยุดลง แต่ว่านะ ห้ามลงจากเรือเด็ดขาด มันเป็นกลลวง ให้คุณนั่งนิ่งๆ สักประมาณ สามสิบ นาที เรือจะแกว่งแรงขึ้นทันที หากเรือหยุดนิ่งจนถึงหนึ่งชั่วโมง โชคดีไป คุณลงจากเรือได้ เจ็ดจุดหนึ่ง หากคุณลงจากเรือทันทีให้คุณหยิบปืนข้างๆที่วางอยู่แล้วหลับตายิงไปข้างหน้ายิงจนกว่ากระสุนจะหมดคุณไม่จำเป็นต้องเล็งยิงไปข้างหน้าอย่างเดียวพอมีกี่เม็ดก็ซัดไปให้หมดระหว่างคุณยิงจะมีเสียงโหยหวนของสัตว์ต่างๆนานาชนิดไม่ต้องไปสนใจให้คุณยิงต่อไปจนกว่ากระสุนจะหมด เจ็ดจุดสอง หากคุณไม่หยิบปืนแล้วต้องการที่จะวิ่งขอให้คุณคิดดีๆว่าคุณจะวิ่งเร็วกว่าสิ่งนั้นหรือไม่หากคุณคิดว่าคุณทำได้ให้คุณวิ่งสุดชีวิตแล้วไปที่ตู้ถ่ายรูปเข้าไปนั่งอยู่ในนั้นคุณจะปลอดภัยแต่ว่านะถ้าคุณวิ่งช้ากว่ามันเมื่อไหร่คุณก็น่าจะรู้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่างที่เราบอกถ้าหากคุณไม่ทำตามกฎมันก็คงจะมีสภาพที่ไม่สวยงามกฎข้อที่แปดภารกิจสุดท้ายของคุณคือการถ่ายรูปในตู้นี้ภารกิจนี้ง่ายสุดๆแต่คุณต้องใจแข็งหน่อยแหละนะเพราะว่าอมนุษย์ทั้งหลายที่อยู่ในสวนสนุกแห่งนี้จะมาร่วมถ่ายรูปกับคุณด้วยอาจจะมีกลิ่นเน่าเหม็นกลิ่นน้ำหนองกลิ่นคาวเลือดอย่าทำท่าทีรังเกียจให้คุณเปิดเครื่องแล้วยิ้มเหมือนกับคุณถ่ายรูปกับเพื่อนรักอมนุษย์เขาจะยืนข้างๆกับคุณเขาไม่ยิ้มไม่แสดงท่าทีใดๆก็ปกติพวกเขาก็ไม่ค่อยจะมีท่าทีใดๆอยู่แล้วแหละนะให้คุณถ่ายรูปจำนวนหกรูปรอเครื่องล้างรูปเสร็จคุณก็ออกมาได้ก่อนคุณจะออกมาจงเช็คเวลาให้ดีว่าตอนนี้เวลาตีสี่ครึ่งแล้วเดินออกมาพร้อมรูปและกระดาษใบนี้หยิบบัตรเข้าสถานที่ออกมาด้วยเดินไปหาคุณลุงขายบัตรแล้วยื่นสามสิ่งนี้ให้เขาเขาจะค่อยๆเงยหน้ามองคุณตาของเขาจะค่อยๆหลุดออกมารอยยิ้มฉีกถึงมุมปากคุณยิ้มตอบพร้อมคำนับแล้วเดินออกไปกฎนี้จะเริ่มใช้ตั้งแต่สามทุ่มตรงเราหวังว่าคุณจะปลอดภัยโชคดีก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับกฎหลอนๆในสวนสนุกนะครับผม ถ้าถูกใจถ้าชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับผมเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมการกดไลค์นั้นเป็นกำลังใจชั้นดีเลยนะครับหากมีข้อติชมสามารถติผมได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับอย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีด้วยนะ